สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายทองเงินนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาทันนะคะ พิธีค่ะขึ้นบ้านใหม่ ให้กับพ่อมหาทองคำ
ให้ดีให้ให้
ครับผม
สวัสดีครับ มาช้าดีกว่าไม่มานะครับผม
ก็ตอน ก่อน จะมานี่ก็ต้อง ขึ้น ลงช้าง
ลงช้างพลายงามนะครับผม
พี่พลายงามค่ะก็
เสร็จแล้วก็มานี่เลยครับบ้านพ่อมหาเลยนะครับผม
เสร็จแล้วก็มานี่ค่ะ เพราะว่าได้เวลาขึ้น
เลิกก็
พร้อมพร้อมกันค่ะ
พร้อมกันนะครับผม ครับผม
เราก็จะขึ้นของพี่พลายงามที่นู่นก่อนค่ะที่บ้านยี่สิบหลัง
แล้วก็ ก็จะไปบ้านมาบ้านมหาทองคำนะครับผมตอนนี้ก็กำลังเริ่มพอดีครับผม
อืม
เออกันควันสร้างบ่มากก็ยังเกินเอาพ่อหมอหลวงหมอเท่าเอาประกำไปนำไหลหลังประกำที่ไหลของดึงจองกะไหลมาขวัญของสร้างอย่าหนีห้องตัวห้ามเดือนเดือให้เจ้าเดือนเดือนฟ้ามาเข้าไปอยู่ห้องหรือว่าขวัญสร้างนั้นจะประสงค์กินอยากไม่เมืองเฮาบ่อดอยากอย่าได้ปากแหงห้องไก่บ้านกับกินทานเชิญเยอะ
หลวงตาตุ๋ยกำลังจะ ทำพิธีนะคะ
โอ้ยจะมาอยู่บ้านจะทำเดิมพุ่งตัดขึ้นตะโลตัดตัน อย่าอ้างไกลกะไลบ้าน
อ๋อใกล้จะแล้วแล้ว
เด้อเชิญมาห้องบ้านซ่องของเก่าเฮาเด้อผู้ป่าไม้ก่อไปนั่นก็มีหลายเราเราใส่กาเฮือนของกินนั่นก็ไหลล้นขวัญจมพ้นของสร้างกลับคืนมาอย่าให้คำสงสารหมอนั่นสู้เธอ
ใกล้จะแล้ว มันยังอีกเจ้ายังอยู่ไปอีก
เชิญเจ้า ให้เต่ามาว่ามาเยอะขวัญ
ว่ามาเด้ อขวัญเอ้ยจังคนจังสร้างเด้อ
เออให้เจ้ามาอยู่ห้องเฮือนหลวงกะลังใหญ่ ให้เจ้ามาอยู่ห้องเฮือนกวงอยู่เย็นอย่าได้เป็นพญาไรโลกามาบังเบียดพุงหมูป่วยพญาไรให้ไอเกียงอย่าได้นี่วันเอ้ยนั้นอย่าสายเฝ้าดวนขึ้นกลับมาเด้อคนมาเต็มเฮือนซ่านจมทากระแซวเอินซื้อเหล่าขวัญของเจ้ามาเฮือนซ่านเจ้าบ้านซองมาเด้อมากินของเครื่องต้มนี่กินข้าวละไข่ควันเสินเยอะ อเส้นตะหมอควรสร้างให้น้ำตามเจ้ากับเกมขึ้นกี่ข้อทีหลีขึ้นกี่ข้อทีหลีเอาควรสร้างจะดวนมาขวัญสางแก้วตัวประเสริฐงานินไฟก็ยินดีดอมหักหอมนอบอปันแก้วขวัญจะมาหอดแล้วให้เน่าขิงของเก่าอย่าได้เงาได้งวนกระบวนนายสืนบานขวัญเอ้ย โอ้ยขวัญออกจากบ้านไปเที่ยวทางไกลก็ดีตอนอย่าได้ไร้บ้างปะไอ้ห่วงควานผู้คนเลี้ยง ได้ยินเสียงหมอเอิญเดินมาเจ้าเฝ้าฟังเอ้ยเจ้าอย่าหยุดอยู่ยังขวัญเจ้าให้เต่ามาเชิญเด้อเชิญเจ้ามากินยาน้ำผ้ายอดอ่อนๆทั้งยอดกล้วยและยอดอ้อยขอทั้งเจ้าก้อยเสวย เชิญเยอะเชิญจะมากินอ้อยทั้งของกินมีแปลกแปลกมีตำแหลกใหญ่พอที่ควรเจ้าเข้าป่าดง เชิญเยอะเชิญควรทั้งของต่างคุณจะโลจะโตใหญ่มาอยู่เงินอยู่บ้านขึ้นเท่าเกาหลังเชิญเด้อเชิญทั้งขวนมังสังสิ้นในกิ่งเนื้ออ่อนอ่อนให้ออกจากบ้านไปหาหวนคืน
เสียงดีๆมันตะคนได้ยินนะแม่เว้ยนะ
โอเค
เจ้าอย่าหนีไปหาหากินดอกเลื่อมตินไปทางไหนมาทางไหนให้เจ้ากลับเต่าปีนคืนบ้านเท่าเก่าหลังเชิญเด้อเชิญทั้งขวานที่หลังมังกีโรพังปืนนั่นออกมาพร้อมกับปั๊มม้วน
เว้ยจ๊ะ
เชิญเด้อเชิญทั้งขวานที่หัก
แค่นี้เหรอ
ของครูโซ่ก็มานะคะ
ตั้งหลังเจ้าได้ดอกแห่งเที่ยวเที่ยวไปหาเงิน ไปหาทองไปหาแห่สร้างใส่ใส่ให้เต่ามา เชิญเด้อเชิญทั้งคนที่ฟ้าสั่งไฟในใส่ปอดตลอดหมดทุกด้านนักการของกระบอยัง เชิญทั้งหลวงตั้งใจทั้งหลวงดอกอันใหญ่
เกือบหอดเหลืออยู่น้อยเดียวเองนะ
อันตังคนนางกำใจหนอใส่อ้อยมาพร้อมกับความมวนเชิญเด้อเชิญเด้อเชิญทั้งขวน
อีกหน่อยนึง
เสียงสังนั้นขวนดีคุ้มเพื่อนเป็นคมคมเอื้อนเลื่อนเขียนเป่ากระเตามาขวนเลยนั่นอย่าสายเฝ้าอวยขึ้นหลังมาเด้อขวนเสมังที่ข้อกะเล็ดยิ่งตกยางหากินยายำทำหน้าตกกาปักลำกะทำบานคุณจะโลเอ้ยเจ้าจะดู
เสียบเราไป
เจ้าเป็นสร้างแสนหูจะยศใหญ่ไพศาลไปการงานการหลวงไปแย่การบวงให้คนยองเพียงเสียงกองเสียงของสักแล้วเจ้าอย่างอื่น
เวลาขึ้นลงช้างก็จะพร้อมกันนะคะกับของพี่พลายงาม ก็จะขึ้น ของพี่พลายงามก่อนค่ะ
เจ้าอย่าคิดกันเด้อหมอตื่นกะยอมเต้นกะแลนนี้จังว่าในโลกนี้
อยู่ที่บ้านยี่สิบหลัง แล้วก็มาต่อที่บ้านของพ่อมหาค่ะ
สร้างฝึกสอนเจ้าของสอนเจ้าของฝึกกะเดินเอานะจำไว้พาไปหาเงินใจตั้งไกลไปให้เราสร้าง แข่งกีฬากีฬา ในเวทีก็ยังได้คือสร้างหมู่เขาเตะฟุตบอลนอกกันเล่นในเวทีได้ทุกทางนี้ก็ซาแต่ตึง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 ทำได้ แห่งแต่ดี มาเด้อขวัญเด้อ
เด้อขวัญเอ้ย
ให้ลือซาปรากฏให้ยุนสูงเป็นคือสร้างยามเจ้าเดินนอไปกาหาเงินตรามาใส่ใจนายเอ้ยให้สบายนั้นทุกด้านในบ้านแบ่งกูสู่แนว เออเจ้าปรารถนาสิ่งใด
สวัสดีค่ะ
ขอให้ได้นอก็สิ่งนั้นสมดังมโน หมาย เออเจ้าไปมาทางใดมันแต่เงินแต่ทองของใจนั้นก็เหลือล้น ให้คนเขาได้ย่อยกย่องสนองคุณบุญทรงหรืออานิสงส์ผลบุญให้เจ้านำเรื่องกรรมเป็นมันกระเบินปี ว่าสาธุเด้อ พุทธเอ้ยพุทธเอ้ยเจ้าเกิดมาในศาสตร์นี้ ครอบครัวเจ้าในเกิดในศาสตร์นี้เป็นใหญ่ในเมืองคนอย่าได้จนนอกสิ่งทรัพย์นั่นโอเงินคำแก้ว ขอให้มีแวว กาปัญญาไว้ใส่ซองเด้อพี่น้องเด้อให้เจ้าใส่ไปรวยของมันที่แก้วกะซองใส เจ้าไปเหนือเลใต้ ทั้งไกลไกลนั้นประเทศต่างให้เจ้ารวยเอ้ยจำแต่เงินล้อแต่แบ่งดอกมาแย่งใส่กระเป๋า สาธุเด้อ เทพบุตรทั้งฟ้าเทวดาโนทั้งสี่ ธรณีนั้นอยู่พื้นในมากำกระซอยสู้ แน่ตอน ให้ลือซาปากพูดเอ้ยยศสูงเป็นคือสร้างทองคำเอ้ยยามจะเดินไปกาเงินตรามาใส่ใจ
ก็ไม่ได้บอกคนเยอะนะคะ บอกแต่ญาติพี่น้องค่ะ
ให้สบายทุกด้านหมานแบ่งกูสู่แนวปรารถนาสิ่งใดก็ได้นอก็สิ่งนั้นก็สมดังมโนหมายจะไปมาทางไหน
บ้านใกล้เรือนเคียง มาดูฝั่งอาหารค่ะ โอ้ มากมายค่ะ มีปลาค่ะ ปลานิลเผา โอ้ มันก็ย่างค่ะ ปลานิลย่างหรือปลานิลเผาคะ
ปลานิลเผา
<laughs>
เผากับย่างไม่รู้เหมือนกันหรือเปล่าครับ
บอก บอก
เผาเกลือเผาเกลือ
<laughs> มีลาบค่ะ โอ้มีน้ำพริก
นะครับถ้าย่างเออเผาเกลือ
อันนี้
ของหวาน
ของหวานค่ะ โอ้
ลูกตาลลอยแก้ว
ลูกตาลลอยแก้ว น่ารับประทานมากเลยค่ะ
อืม
เพราะว่ามีแม่ครัวพิเศษค่ะ คุณอานะคะ ที่บ้านค่ะ มาเป็นแม่ครัวให้ ที่บ้านพ่อมหา วันนี้สองแม่ครัวค่ะ
เอาละเอียดไหมป่ะ
พี่มอมค่ะ
เอาละเอียดไหม
สวัสดีค่ะ
โอเคพี่เบลนค่ะ พี่เพนอ่ะพี่เบลนไปไหน เพน แบนอยู่ไหนเพน
ไปบ้าน
โอ้อยู่ในบ้านค่ะน้องเบลนของเราค่ะ พักผ่อน เพราะว่าเมื่อวานไป ตัดหญ้าค่ะ ตำถั่วนะคะ
ไปบ้านไปบ้าน
คอนเลนก็ กำลังทำอะไรคะ
ตัดต่อคลิปครับผม
ต่อคลิปที่บ้านของพี่งามค่ะ
ครับผม ว่าเขาไลฟ์สดมาแล้วเราแห้งครับ ฝาก เอฟ ซี มาดูด้วยนะครับผม
ฝาก มาดูที่ช่องพลายทองเงินด้วยนะคะ เพราะว่า ตอนอยู่ที่บ้านพี่งามไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ ตรงนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พิธี ขึ้นบ้านใหม่ให้กับพ่อมหา
ไปบ้านดาวบ้านไหนอีกเลยกี่งาน
ไปบ้านนู่นกว่าบ้าน
ปรารถนาบุญบุญเจียง
ใช่ฝ่ายเขา
แค่คุณพระมาเด้อ วันเอ้ย ซอยเด้อวันเอ้ยร่ำมาด้วย
โอ้ยมันมีสีสุข
วันเอ้ยเนี่ยสมหวังสมมาปรารถนาต้องทำเว้ย มีแห้งอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนเด้อร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเงินร้อยล้านพันอายุนังสุขังพลังสาธุ
แต่งงาน
แต่งงานไหม
เพิ่นก็ว่าเหเคเพิ่นก็ว่า
พ่อต่อแขนค่ะเรียกขวัญนะคะ ขึ้นบ้านใหม่ให้กับพ่อมหา
เรียกว่าใส่ไอ้ว่ากี่
แล้วก็แต่งแต่งงานใหม่ด้วย
นะคะแต่คนไม่ได้แต่งนิดหน่อยนะคะเลยแต่งงานใหม่
ตอนแต่งเห็นตัวงามปานนี้ว่าผมก็บ่ได้แต่งซ้ำ
บ่ได้แต่งเลยทำแต่งงานใหม่
แต่งก็แต่งใหม่เถอะ
กินข้าวผีให้เจ้าห้าเคี่ยวหมากนี่ให้เจ้าค่าย
กันมาโดด
ให้จับ
อันนี้บ่ได้
กลับขึ้นมาได้สองคนมา
ปัจจัย
ผัวมันนำทางคนทองมา
มีความสุขมากเลยนะคะ
มากินข้าวเจ้าและข้าวเหนียวกินน้ำตาลและน้ำอ้อยเสียงไม่ใช่อื่นจ่อยๆคนเจ้าให้ด้วนมาเลยจ้า
ไม่ได้ไปไหนค่ะเราอยู่นี่เลย
บัตรประชาชนนั่นนี่
เพราะว่าเดี๋ยวสักพักเราตอนนี้ไปสอนเราไปรับพระคุณเจ้าแล้วนะคะ ก็มาร่วมถวายพระทหารเพลด้วยกันนะคะ แล้วก็สวดพระพุทธมนต์นะคะ
ตัวนี้มัน
นี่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 
คุณครูก็จะมา ป้ายนะคะ ให้กับ
งามคือของยาอันอยู่
คุณพ่อค่ะคุณพ่อมันทศนะคะ
ลูกไส้ลูกไส้งามแล้วลูกไส้งาม งามคือของยาอันอยู่
หันเอาเนี่ยจักสิอยู่ตัวไหนอยู่ตัวผู้อยู่ตัวพี่หันหาอยู่ตัวไหนดีวะ
ตาตาว่าได้เงี้ยหลังไม้แล้วออกลูกดิ
เออ
สุดยอดเลยเนี่ยไม่น่าสามปีให้สร้างอยู่นี่สุดยอดเลยเนี่ยสุดยอดเลยสุดยอด
หมูไปรับพระคุณเจ้าอยู่ค่ะ
มากมากเลยมากเลย
กันเฮ็ดหน้ากันเต็มเราเลย
เต็มเหล้าเลือดช้างเลย
จะงามคำพูด
ไปไปไป
ทุกสิ่งทุกอย่างเด้ออ่ะ อ่ะ มันควันยืน เฮ็ดอันใดไปกันมันได้ทุกสิ่งนั่นแหละ อันใดว่ายากก็อย่าให้มันยากอันใดก็ให้ว่าง่าย
เจ้าไปเอาเอาซองอยู่ในกระเป๋าดำค่อยแน่นหอยอยู่หันไม้ค่อยแน่
สร้างไม่จะสร้างมาอยู่กับมาคำมาคูณเด้อ
เฮ็ดหน้าบ่แล้วกี่ข้านนั่นเนาะ
เฮ็ดอันใดไปไก่สมประกอบทุกสิ่งทุกอย่างอย่ามีแนวขัดอย่ามีแนวขวาง
ขอตั้งกล้องก่อนนะคะ
สุขีมันเสมอมันเครื่องไม้ความเจ็บไข้อย่ามาไก่ยองยามเด้อสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย
ต้องสะสม
เอามาใส่คันแล้วจังเอิ้นว่าภาคขวัญเพิ่นว่าตัว
มอมเครื่องหรือมอมเครื่อง
เยอะโทรศัพท์เข้ามา เยอะเยอะ
เรายังก็ได้ไลฟ์เนาะ ไม่ค่ะเราไม่มีพิธีค่ะวันนี้เราก็ร่วม
โอ้เนาะ
ปากพ่อใหญ่บอกไว้แล้วแม่นบ่
พิธีกับเขาเลยค่ะวันนี้
อันคนไล่สดแล้วละไปนี่เปิดเพลงจังน้อยบ่นี่
โอ้เด่นบ่เอฟบ่ แม่โน เอฟ ซี ก็บอกว่าก่อนรอปลาให้ผู้ใหญ่จัดสักบทหน่อยนะ
ฮะ
ก่อนรอปลาให้ปู่จัดสักบทหน่อยนะ
โอ้ได้เลยจัดให้ได้กระซิบไหนเนาะมีบ่
มันก็ไอเพลงแบบไม่มีลิขสิทธิ์
มีหูสิเนาะว่าตัวใดมัน
เดี๋ยวเรา ให้เด็กน้อยเขาเบิ้งกันเนาะ
จับจำจำเออร่ำรวยร่ำรวย
เดี๋ยวเราขอไปผูกแขนสักครู่นะคะ
รวยรวยรวยไปคำมาคูณ เออนะ
คุณครูก็รอคิวค่ะ
ได้ไหมเนี่ย
บอกคือผู้ใหญ่นั่นคือว่าหนึ่งร้อย
สีน้ำเงินค่ะ
สีน้ำเงิน
ซุ้มน้ำเงินนะคะ
线路输入。
ใช่ตาเขาจะเปิดเพลงกันบ่น่ะ
เออผู้ใด
ปิดไว้วะ
แม่แพนอะไรยังไม่จบเลย
เลงค่ะก็ มามาผูกแขนให้กับ
ความสุขความเจริญมา
มันก็
คุณลุงพจน์ค่ะ
มันมันมีลิขสิทธิ์อยู่บ่เพลงร้อง
มาเร็วได้บ้านใหม่แล้วก็ขอให้อยู่มันเด้อมาทองคำได้บ้านใหม่แล้ว
收音模式。
ขอสุขเย็นเป็นสุขมีโชคมีลาภ
มานรวยรวยอ่ะ
มีแต่ความสุขความเจริญรวยรวยรวย
เฮงรวยรวย
อ่ะเดี๋ยวเรา ขอ โอ้เด็กวัดมาแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ พิธีขึ้นบ้านใหม่ให้กับพ่อมหาทองคำ มาดูแม่ครัวค่ะแม่ครัว
เราเรียกคุณตรงเลย
ของคิมออมค่ะกับพี่แพน
อ๋ออาจารย์เฮ้ย อ๋อมันเป็นอาจารย์ซะด้วย
กำลังจะช่วยค่ะ หั่นมะนาวนะคะ
อาจารย์เสน่ห์หลังคายังอีกอยู่สามสี่หลังคา
ชอบค่ะชอบช่วยค่ะน้องคิมออม เห็นเขาทำอะไรก็จะช่วยทุกอย่าง
หมูเบน หมูเบนทำไมไม่ช่วยน้องทำ หมูเบน
มาแล้ว
มาแล้ว
โอ้
สวัสดีครับ
โอ
โอ้
้
สวัสดีครับ
โหเมื่อวานหมูเบนตัดหญ้าได้กี่ต้นครับผม
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
โอ้ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบให้ต้นกี่บาทครับ
ต้นละหนึ่งบาท
โอ้ได้ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะเมื่อวาน อู้ทำไมได้เยอะแท้วะ ฮะ เอาไปได้กี่บาทเมื่อวานเวน
ก็ได้นิมนต์พระคุณเจ้าค่ะ มา ฉัน ภัตตาหารเพลนะคะ ที่บ้านพ่อมหาค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ ค่ะหลังจากพระคุณเจ้าค่ะ สวดมนต์ เสร็จแล้วนะคะ จบแล้วก็ จะถวายภัตตาหารเพลค่ะ โอ้คิมออม อาอาอารับคิมออมหน่อยจ้าอา
นี่ก็ ควานเล็กแล้วก็ ในบ้านแล้วก็ควานพดก็ในบ้านก็กำลัง ทำพิธีถวายภัตตาหาร เพลนะครับผม โอ้ตากล้องของเราครับ หมูเบนครับผม ก็กำลังจะถวายให้กับพระคุณเจ้านะครับผม
สัปปริวารานิ แต่ก็จะได้ฤาษีกับหลวงเป็นยนต์เลยเนาะ ว่าจะให้เราบวชโดนๆเนี่ยเป็นพระนักเทศน์ เทศน์ติดอ่างน้ำย่อมอยู่พอดีเลยไหม
เพราะใหญ่กำเตาอันนี้ของสระลำ เออใหญ่สระลำเด็ดหรือ
ติดอ่างเนาะ
ตีในไทยอ่าตาทำแต่ จะได้ ติดภาษาอยู่ โอ้ตลอดชีวิตอ่ะ ถ้าเอาโนตลอดชีวิตถ้าทำเมื่อก่อน
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโ
ค่ะเสร็จเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะ พิธีขึ้นบ้านใหม่ให้กับพ่อมหาทองคำค่ะ
ครับผมเสร็จสับพิธีเรียบร้อยทุกอย่างแล้วครับ ก็ขอขอบคุณช่องพลายทองเงินด้วยนะครับ ที่มาร่วมงานแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วก็ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ที่คอยเป็นแรงเชียร์แรงสนับสนุนจนสำเร็จลุล่วงมาด้วยดีนะครับก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
อะไร
ก็ขอให้พ่อมหานะคะ
หาเป็ดสองผมก็เอาหาเป็ดสามก็เอาไปเลย
มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้หายตกมันเร็วๆค่ะสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ